สวัสดีครับพบกับรายการหน้าหนึ่งคมชัดลึกครับรายการที่จะ
สวัสดีครับ
นำเสนอข่าวเด็ดๆประเด็นร้อนๆให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใครพรุ่งนี้เช้าเดินไปที่หน้าแผงครับหยิบคมชัดลึกรับรองไม่ตกกระแสแน่นอนครับ
ครับวันนี้ก็ยังดูเด็ดเผ็ดมันอยู่แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยมันมีเรื่องหวานๆสำหรับวันนี้นะครับ
ไปครับคุณเสด็จ โอ้โหครับ ครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเรื่องราวของคู่รักหมื่นล้านครับระหว่างเจ้าสัวบุญชัยกับคุณตั๊กบงกชคงมาลัย
ครับ ครับ
วันนี้ก็มั่นกันอย่างเป็นทางการนะครับโอ้โหบรรยากาศชื่นมื่นครับคุณเสด็จ
ครับก็ถึงมั่นกันสักทีหลังจากที่เป็นข่าวกันมา
ก็มีวันนี้มีแต่คนทั้ง
ก่อนหน้านี้
แวดวงไฮโซ
ครับ
แวดวงศิลปะรวมทั้งวงการภาพยนตร์วันนี้ก็โอ้โหแห่ไปร่วมแสดงความยินดีกันมากมายก็
ครับ
แหวนมั่นก็คือแหวนมั่นวันนี้ก็คือเป็นเพชร
ครับ
3 กะรัต
สามกะลัด
เห็นว่าราคาเป็น10 ล้านนะคุณ
ครับ
ครับแค่3 กะรัตแต่ที่มาของหัวข่าวของคมชัดลึกวันนี้ครับคุณผู้ชม ผัวข้าใครอย่าแตะนี่แหละครับเป็นประเด็นที่คำถามคือว่าโอ้โหมาได้ยังไง
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากไหน
วันนี้มั่นกันไม่ใช่เหรอครับ
ครับตอนแรกที่โอ้โหเราก็ตกใจว่าเอ๊ะประเด็นนี้มันดูโอ้โห
ครับ
ดูฟังดูเดือดเผ็ดมันนะสำหรับคนที่แบบคือถ้านั้นปุ๊บก็คนที่เตรียมตัวที่จะ เป็นว่าที่ภรรยาในพิธีแต่งงาน
ครับ
ครับแต่วันนี้มีการตีตาจองก่อนครับคุณเสด็จ เรื่องราวก็คือว่าพอหลังพิธีมั่นปุ๊บเนี่ย คุณตั๊กเนี่ยเธอก็โพสต์อินสตาแกรมคู่กับถ่ายภาพคู่กับคุณบุญชัยซึ่งภาพคู่นี้ก็ดูเหมือนเป็นภาพคู่ปกตินะเพราะทั้งคู่ก็ถ่ายภาพคู่กันมานานแต่ว่าไอ้ข้อความที่อยู่ใน
ครับ
นี่แหละฮะที่อยู่ในอินสตาแกรมที่เขียนไว้ใน iPad นี่แหละโอ้โห
ครับ
เราร้อนขึ้นมาทันทีครับผัวข้าใครอย่าแตะนี่แหละครับ
นี่นะครับ เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับโพสต์ในอินสตาแกรม
ครับ นอกจากนี้คมชัดลึกก็ยังรวบรวมประเด็นสัมภาษณ์คุณตั๊กที่พูดถึง
ครับ
ว่าที่เจ้าบ่าวในอนาคตหรือว่าที่สามีในอนาคตนะครับ
ครับ
ครับก็บอกว่าพี่เขาเป็นคนพี่ใหญ่คุณตั๊กเรียกเขาว่าพี่ใหญ่
พี่ใหญ่เรียกพี่ใหญ่ครับ
พี่ใหญ่เขาเป็นคนสุภาพ เป็นคนที่รักศิลปะ มีธรรมะ นี่มีศีลนะคุณตั๊กเขาก็ประทับใจครับส่วนเสี่ยบุญชัยเอง
ครับ คุณบัญชัยคุณบุญชัยนี่น่าสนใจ
ครับโอ้โหวันนี้ น่าสนใจครับเพราะว่าทุกอย่างที่อยู่ในตัวคุณตั๊กที่ปรากฏต่อหน้าสื่อมวลชนทุกวันนี้นะครับแล้วซึ่งจะเป็นภาพที่ปรากฏต่อหน้าท่านผู้ชมในเช้าวันพรุ่งนี้บนแผงหนังสือพิมพ์นะครับก็คือชุดที่คุณตั๊กใส่วันนี้
ครับ
เป็นชุดของคุณบุญชัยบอกว่าเป็นชุดของนางพิมพิราลัย ซึ่งนางพิมพิราลัยก็คือนางเอกในหรือนางพิมพ์เนี่ยฮะเป็นนางเอกในวรรณคดีไทยเรื่องขุนช้างขุนแผน
ครับ คุณช้างคุณแผนครับ
ซึ่งคุณบุญชัยบอกว่าประทับใจมากในความงามของนางพิมพ์แม้แต่ตอนที่ยินคุณบุญชัยพยายามศึกษาหาภาพนะครับภาพของวัดนางพิมพ์เนี่ย
หาภาพนางพิมพ์นะไม่ได้หาภาพคุณตั๊กนะหาภาพนางพิมพ์นะครับ
ครับภาพนางพิมพ์นี่น่าจะเป็นยังไงจินตนาการอย่างนี้เพราะคุณบุญชัยเขามีฝีมือด้านวาดภาพ ก็มาวาดภาพจนกระทั่ง
ครับ
มาเกิดจินตนาการว่าโอ้โหนางพิมพ์ที่ตามหามาหลายสิบปีนี่ก็คือคุณตั๊กบงกชนี่เอง
จริงๆแล้วบอกว่าตอนแรกไม่รู้จักด้วยว่านี่คือคุณตั๊กไปเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็บอกว่านี่แหละนี่คือสเปคของนางพิมพ์ในความรู้สึกเลย
ครับ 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 ใช่
ก็ไปให้วาด
ในความรู้สึกครับ
เสร็จกลายเป็นว่ามีตัวจริงครับ
มีตัวจริงแล้วก็ประทับใจมากเท่านั้นไม่พอครับคุณผู้ชมเพื่อให้แฟนๆคนอ่านได้อย่างจุใจอย่างเต็มอิ่มแล้วก็แบบชื่นชมไปกับความหวานชื่นของคู่รักหมื่นล้านคู่นี้นะครับหน้าสามคมชัดลึกวันนี้โอ้โหรวบรวมเรื่องราวโดยใช้พาดหัวว่าเนี่ยฮะเจ้าสัวหมื่นล้านเนี่ยเนรมิตโฉมตั๊ก
ครับ ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้งามดุจนางวรรณคดี นะก็คือ
ต้องไป
คุณเสี่ยบุญชัยวันนี้ก็คือควักโอ้โห
ครับ
มูลค่า14 ล้าน
เฉพาะงานวันนี้
เฉพาะงานวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นชุดที่ออกแบบโอ้ผ้าตรงผ้าโบราณ
ครับ รวมแหวนมั่นด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับรวมแหวนมั่นด้วยครับเป็นผ้าเสื้อผ้าโบราณแล้วก็
ครับ
ชุดนี้ต้องมี2ชุดคือชุดแรกนี่คือชุดเข้าพิธีมั่นตอนสวมแหวน
มี 2ชุด ครับ
ชุดที่2ชุดพบสื่อ ให้สัมภาษณ์ก็เปลี่ยนอีก1ชุดนอกจากนี้เสื้อผ้าหน้าผมนี่ก็คือแบบโอ้โหแบบมืออาชีพนะ คุณเสด็จจะบอกไว้งี้แล้วกันว่าเฉพาะทรงผมแล้วก็การแต่งหน้าเนี่ยจ่าย 500,000 ครับ คิดดูกันก็คุณผู้ชมนอกจากนี้ก็ยังมีรวบรวมเกร็ดไว้อีกมากมายครับสำหรับเรื่องราวของคุณตั๊กบงกชและเสี่ยบุญชัยคู่รักหมื่นล้านเอาไว้อ่านกันเต็มๆฉบับวันพรุ่งนี้ครับ
ครับ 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 ความรักหวานชื่นนะครับ
ครับ โอ้โหเป็นไงครับการเมืองคุณเสด็จ
วันนี้ หลังจากที่ดูเรื่องหวานๆกันแล้ว
ครับก็มาเล่า
ก็ไปดูเรื่องเผ็ดๆกันบ้าง
โอ้โห
นะครับยังคง
เอ๊ะก่อนอื่นที่จะบอกว่าเผ็ดๆนี่มันจะเผ็ดได้ไงครับเพราะอีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่ากำลังจะมีการแช่แข็งประเทศไทย
อันนั้นเย็นนี่มา
ใช่ครับ
แช่แข็งนี่คงไม่ได้แช่แล้วครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยออกไปทางค่อนข้างจะดุเด็ดแล้วเพราะว่าพระจุลในพลเรือเอกพระจุล
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับ
ก็คนสนิทของป๋าเปรม
ใช่ครับแต่ตอนนี้ท่านเกษียณแล้วครับผมย้ำไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้ท่านเกษียณอายุแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ผม เกริ่นนิดนึง
ครับ
นะครับคุณทักษิณชินวัตร
อืม
โฟนอินมาเมื่อวานเมื่อคืนนี้นะครับ
อืม
ก็มาคล้ายๆว่าจะบอกว่าทำไมพลเอกเปรมถึง ยอมให้คุณพระจุลเนี่ยไปร่วม
ไม่ห้าม
ในการชุมนุมนะครับของกลุ่ม ของเสอ้ายนะครับ
อืม
วันนี้ พลเรือเอกพระจุลออกมา ตอบโต้แล้วครับบอกว่า
ตอบโต้หรือว่าสวนหมัดเลยฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิทธิของตัวของท่านเองเพราะว่าตอนนี้ท่านเกษียณแล้วท่านไม่เกี่ยวข้องกันกับ
อืม ครับ
พลเอกเปรมแล้ว
ครับ
นะครับและท่านก็ยังประกาศอีกว่า เป็นเรื่องของจิตวิญญาณแม้จะเป็นทหารแก่แต่ก็ยังคงมีความรักชาติรักแผ่นดินอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ก็ต้องออกไปตรงนี้เพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้อง ที่ท่านเองคิดนะครับ
เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยหรือว่าทวงประชาธิปไตยคืน
ครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสวนหมัดกัน
ครับ
อย่างค่อนข้างดุเดือดทีเดียว
แล้ว นอกจากเรื่องม็อบของเสอ้ายที่จะมีวันที่
ครับ
24 เนี่ยยังมีเรื่องพรบความมั่นคง
เรื่องของพรบที่มีการพูดกันมาก่อนหน้านี้ว่า รัฐบาลจะประกาศใช้พรบความมั่นคงนะครับวันนี้ทางสมช.เองก็มีการประชุมสภาความมั่นคงนะครับแล้วก็การพูดกันถึงเรื่องนี้นะครับแจกแจงรายละเอียดกันมาดูว่าจริงๆแล้วม็อบเนี่ยจะมีเหตุรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับก็มาดูกันแล้วก็สรุปกันออกมาว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้พรบความมั่นคงใช้แค่เขาเรียกว่าแผนกรกฎ
ครับ ครับ ครับ
52
ก็คือใช้ตำรวจใช้กำลังตำรวจเป็นหลัก
ครับ ใช่ครับก็คือตัวนี้ก็ลงมาดูแลนะครับในส่วนของการใช้กำลังต่างๆใช้แบบไหนยังไงบ้างมีการเตือนก่อนมีการใช้เครื่องขยายเสียงนั่นเรื่องสัญญาณเรื่องอะไรเงี้ยให้ม็อบแบบบางทีถ้าฮือขึ้นมาก็
ครับ ครับ
ควบคุมม็อบได้นะครับ
ก็อย่างที่เรียนไว้ครับคุณผู้ชมนับจากวันนี้เป็นต้นไปปฏิทินการเมืองของบ้านเราจะร้อนแรงขึ้นแน่นอนครับ
ครับอันนี้คือวันที่24 พฤศจิกายน
ครับ 24แล้วก็พอถัดจากนั้นปุ๊บก็จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีครับผมยังน่าติดตามกันต่อไปครับสำหรับการเมืองแต่ว่ามาดูเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมเป็นคดี
นะครับ ครับ
อาชญากรรมที่คมชัดลึกเกาะติดมาโอ้โหหลายปีมากครับคุณเสด็จ
ครับ
เนี่ยฮะ คดีมรดกพันล้านประหารซอสี่ ที่ว่านี่ก็คือ ซอสี่เนี่ยเป็นภรรยาของเสี่ยชีวิน
อืม
เสี่ยชีวินคือใครเสี่ยชีวินก็คือนักธุรกิจพันล้าน
ครับ
เมืองขอนแก่นนั่นเอง
อ๋อครับ
ครับซึ่งก่อนหน้านี้หลายปีก่อนเนี่ยเสี่ยชีวินเสียชีวิตไปแต่ปัญหามันเกิดอยู่ที่ว่าเสี่ยชีวิน เสียชีวิตไปโดยทิ้งมรดกมูลค่าพันกว่าล้านบาทไว้
อืม
แล้วก็แต่ว่าพินัยกรรมของเสี่ยชีวินเนี่ยบอกว่า
ครับ
มรดกก้อนนี้จะต้องเก็บไว้กระทั่งหล่น100 ปี
โอ้
ใช่
แล้วใครจะได้รับนะครับ100 ปีแล้ว
แล้ว100 ปีก็ค่อยมาแบ่งกันแต่ช่วงเวลานี้ก็คือว่าให้จัดการแกมีภรรยาหลายคนด้วยก็ให้ภรรยาบ้างแล้วก็ลูกของภรรยาบ้างก็มาช่วยกันบริหารจัดการมรดกก้อนนี้นั่นก็คือนำมาซึ่งที่มาที่ซอสี่ก็คือภรรยาคนที่4ของเสี่ยชีวิน
ครับ อ๋อครับ อ๋อ
ก็เลยไปจ้างฆ่าเจ๊หงซึ่งเจ๊หงนี่ก็คือภรรยาคนที่2ของเสี่ยชีวิน
มันไม่เรียกซอสอง
ก็เขาเรียกกันอย่างนั้นฮะเป็นแบบว่าเจ๊หงคือใหญ่หน่อย
อ๋อเขาเรียกเจ๊หง ครับ
ใหญ่ซอสีก็อาจจะเล็กหน่อย
อ๋อครับ
เหมือนพวกไอ้นี่ไงดอกส้มสีทองไงคุณ
อ๋อนึกว่าเหมือนแบบซอเจ็ดอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ นั่นแหละ ก็ทีนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือวันนี้ก็คือศาลก็ตัดสินก็คดีนี้ก็มีการฆ่าสั่งฆ่าเจ๊หงเมื่อปี
ครับ
52 นะครับก็คือไปจับมาได้หมดละก็คือ
ครับ ครับเรียกว่าได้ผู้ต้องหามาครบถ้วน
ใช่ ซอสีนี่โดนประหารชีวิตในฐานะผู้บงการ
ครับ
แล้วมีคนหนึ่งเป็นคนสนิทของซอสีก็คือเจ๊อ้วน
อืม
ก็โดนประหารชีวิตไปด้วย
ก็คือ 2คนที่โดนประหารชีวิต
ส่ วนทีมฆ่าอีก4คนเนี่ยโดนจำคุกตลอดชีวิต
ครับ ตลอดชีวิตนะครับ
ครับแต่คดีนี้ยังไม่จบนะครับคุณผู้ชมเพราะนี่เป็นแค่ศาลชั้นต้นและอีกอย่างและอีก ส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือว่ามันยังมีคดีเกี่ยวโยงกันอีก2คดี
ครับ
ที่มีการสั่งฆ่าลูกชายของเสี่ยชีวินอีกคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็เป็นลูกหลานของ เจ๊หงนี่แหละ ครับผม
จะเป็นน่าจะเป็นทายาทที่ต่อไปจะได้รับมรดกหรือเปล่า
เป็นทายาทครับ ก็คือเป็นผู้ร่วมดูแลมรดกพันล้าน
ครับ อ๋อครับ
ครับ ครับผมก็ยังต่อไป
ครับ ครับ
ส่วนอีกคดีหนึ่งคุณเสด็จเป็นคดีที่ติด
ยังตามกันต่อเนื่องสำหรับคดีสังหาร
ครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาคุณพีระนะครับ
อืม
วันนี้มีความคืบหน้าครับเพราะว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปตรวจค้น
อืม
3 จุดนะครับจุดแรกก็จะเป็นบ้านพักของ คุณกิติชูช่วยคุณกิติชูช่วยเป็นใคร
ครับ ครับ
นะครับคุณกิติชูช่วยเป็นน้องชายของคุณอุทิศคุณอุทิศชูช่วยนี่เป็นนายกอบจ.นะครับนายกอบจ.สงขลา
ครับ
นะครับ
ซึ่งเป็นคู่กรณีของคุณพีระล่ะ
แล้วคุณกิติเนี่ยก็คือเจ้าของสถานีวิทยุสมิลาเรดิโอที่วันก่อนหลังจากที่มีการสังหารแล้วรถของผู้ต้องสงสัยเนี่ยไปจอดอยู่ที่นั่น
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ตำรวจก็เข้าไปค้น
อืม ครับ
นะครับที่บ้านพักของคุณกิติ ไม่เจอครับก็เจอภรรยาคุณภรรยาก็บอกว่าคุณกิติเนี่ยออกจากบ้านไปตั้งแต่
อืม
ก่อนเกิดเหตุสังหารคุณพีระแล้วนะครับก็นั่นคือหนึ่งที่จุดที่2ก็จะเป็นแมนชั่นของคุณกิติอีกเหมือนกันแต่ว่ามีสายสืบแจ้งมาว่ามีคนพบเห็นคนที่ชื่อคุณนิวัฒน์ที่ผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่กำลังหลบหนีหมายจับอยู่
ครับ อืม ครับ อ๋อที่ ออกหมายจับแล้วหนีไป
ครับว่าไปอยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่าจากการเข้าไปตรวจสอบก็ยังไม่พบ
ยังไม่พบครับ
นะครับแต่จุดที่3น่าสนใจครับจุดที่3เป็นบ้านของคุณอุทิศซึ่งเป็นนายกอบจ.
อืม
นะครับตรงนี้เพื่ออะไรเข้าไปตรวจค้นเพราะว่า ตอนที่มีการตั้งสมมติฐานของคดีนี้เนี่ยนะครับบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างกระเช้าลอยฟ้านะครับก็เข้าไปเพื่อจะขอดูหลักฐานต่างๆเรื่องของการสร้างเอกสารในการสร้างกระเช้านะครับก็ได้มาส่วนหนึ่งอันนี้ก็คงต้องไปตรวจสอบกัน
ครับ กระเช้าลอยฟ้า อืม ครับ อืม ครับ
นะครับว่าเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคดีนี้ก็คงต้องติดตามกันครับเพราะว่าน่าสนใจทีเดียว
โอ้โห ครับ ก็ยังก็งวดเข้ามาทุกทีแล้วครับใกล้จะได้ตัววงการขึ้นมาทีแต่ช่วงต่อไปครับคุณผู้ชมมาพักเบรกกันสักครู่เพื่อชมกับเรื่องราวของบันเทิงครับวันนี้จะแซ่บเวอร์แค่ไหนไปติดตามครับ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะสำหรับคมชัดลึกบันเทิงฉบับวันพรุ่งนี้นะคะก็มีข่าวน่าสนใจมันๆมานำเสนออีกแล้วนะคะโดยข่าวแรกที่จะนำเสนอในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นข่าวโดมปกรณ์ลำค่ะที่ตอนนี้นะคะได้ return กับกัจจังแล้วนะคะแล้วก็น้องใหม่ดาวิกาก็เลยพ้นมลทินค่ะอยากจะทราบว่าข่าวความรักสามเศร้าของดารา3คนเป็นอย่างไรต่อไปก็สามารถไปติดตามอ่านได้ในคมชัดลึกฉบับบันเทิงวันพรุ่งนี้ค่ะส่วนข่าวที่2นะคะก็จะเป็นคู่รักของพิมมาดานะคะแล้วก็ว่านธนกฤษซึ่งตอนนี้เนี่ยในกลุ่มเพื่อนของพิมมาดาเนี่ยได้แต่งงานกันไปหมดแล้วนะคะก็เหลือพิมมาดาทุกคนก็ ต่างถามถึงว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานสักทีนะคะซึ่ง คมชัดลึกบันเทิงพรุ่งนี้ค่ะพิมมาดากับว่านได้ออกข่าวคู่กันค่ะอยากจะทราบว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรก็ตามอ่านได้ในคมชัดลึกบันเทิงพรุ่งนี้เช่นเดียวกันค่ะอ้ำพัชราภาค่ะซึ่งตอนนี้นะคะกำลังมาแรงกับละครเรื่องอุบัติเหตุนะคะ หลายคนก็เลยมองว่าเธอเนี่ยกำลังจะมาชิงบัลลังก์นางเอกเบอร์หนึ่งของช่องคืนนะคะอยากทราบว่าเธอมาชิงบัลลังก์คืนจริงหรือไม่นะคะคมชัดลึกบันเทิงฉบับวันพรุ่งนี้มีคำตอบค่ะสำหรับสกู๊ปบันเทิงฉบับวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นสกู๊ปเรื่องชีวิตจริงไม่อิงบทละครนะคะสะท้อนวงการมายาค่ะเป็นเรื่องราวของดารานักแสดงในช่องต่างๆนะคะซึ่งหลายคนอาจจะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะแสดงเป็นบทร้ายบ้างเป็นนางเอกเจ้าน้ำตามั่งซึ่งชีวิตจริงนะคะแต่ละคนก็ไม่ได้มีบุคลิกหรือว่าเป็นคนเจ้าชู้เหมือนในบทละครที่เขาแสดงเป็นอย่างไรอยากทราบว่ามีดาราคนไหนบ้างนะคะซึ่งอยู่ในโผเหล่านี้อ่านได้ค่ะในสกู๊ปบันเทิงฉบับวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับคอลัมน์เมาส์นอกจอวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นข่าวเรื่องราวเมาส์มันๆของดาราซุปเปอร์สตาร์อีกแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มบี้นะคะหนุ่มหมากปรินนะคะณเดชน์หรือแม้แต่สาวยาย่านะคะอยากรู้ว่าเราเมาส์เรื่องอะไรกันอย่าลืมติดตามอ่านในหน้าบันเทิงคมชัดลึกฉบับวันพรุ่งนี้ค่ะติดตามมาด้วยสกู๊ปตะลุยตะลอนกองค่ะกับละครเรื่องลับลวงหลอนนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จะนำเสนอตอนที่สาวยีนนะคะจับชุดบาดจักรแร้นะคะ ด้วยสปิริตแรงกล้านะคะก็เลยแสดงได้เต้นสุดเซ็กซี่เลยค่ะอยากรู้ว่าจะเซ็กซี่แค่ไหนการถ่ายทำลำบากอย่างไรนะคะติดตามได้ในคมชัดลึกวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันค่ะตอนนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วคมชัดลึกบันเทิงก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ